ในประวัติศาสตร์ของปากีสถานซึ่งเคยเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเอเชียและยุโรปบนเส้นทางสายไหมยุคโบราณ ณ ดินแดนบางส่วนเคยถูกยึดครองโดยหลากหลายอาณาจักรและเป็นดินแดนที่พระพุทธศาสนาเคยเจริญรุ่งเรืองก่อนจะเสื่อมสลายและทิ้งหลักฐานไว้ตามโบราณสถานโดยเฉพาะในเมืองตักกศิลาซึ่งเคยเป็นศูนย์รวมแหล่งศึกษาที่สำคัญในชมพูทวีปวันนี้ Abdulthaitube จะพาไปรู้จักกับเมืองตักกศิลาในประเทศปากีสถานกันครับ เที่ยวแบบส่วนตัวไม่จำกัด กำหนดวันเดินทางและงบได้เอง เน้นใช้เวลากับสถานที่ ให้อัตลักษณ์ออกแบบเส้นทาง โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม และ ไลน์ แอท อาร์ทาลักซ์ แอท เอ อาร์ ที อาร์ เอ แอล ยู เอ็กซ์ หนึ่ง กำเนิดตักกศิลาและยุคทองของศาสนาพุทธ เมืองโบราณตักกศิลาตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของปากีสถาน เหนือเมืองหลวงอิสลามบัดขึ้นไปประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ในอดีตตักกศิลาเป็นเมืองสำคัญในแคว้นคันธาระของดินแดนชมพูทวีป เป็นศูนย์รวมของสำนักศึกษาศิลปวิทยาการแขนงต่างๆ ในบันทึกของศาสนาพุทธพบว่าบุคคลสำคัญเช่นหมอชีวกะโกมารภัจจ์และองคุลิมาลล้วนเคยศึกษาเล่าเรียนในสำนักตักกศิลาแห่งนี้ แต่แท้ที่จริงแล้วพัฒนาการของเมืองตักกศิลามีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยก่อนพุทธกาล เจอราร์ด ฟัสแมนนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสได้สรุปพัฒนาการของเมืองตักกศิลาไว้ว่ามีสถานะเป็นเมืองสำคัญมาตั้งแต่ยุคหินใหม่จนถึงยุคอาณาจักรอาคิเมเนียนเมื่อช่วง สามร้อย ปีก่อนคริสตกาล พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชได้แผ่อำนาจมาปกครองดินแดนชมพูทวีปบริเวณที่เป็นปากีสถานและอัฟกานิสถานในปัจจุบันจนถึงช่วงที่ราชวงศ์โมริยะเข้ามาปกครองช่วงนี้เองที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสถาปนาให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำแคว้น โดยในช่วง สองร้อย ปีก่อนคริสตกาลพระองค์ได้ทรงสร้างวัดและสถูปเจดีย์ไว้ทั่วเมืองตักกศิลาและหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ยังหลงเหลืออยู่เช่นสถูปธรรมาราจิกะ หลังพระเจ้าอโศกสิ้นพระชนม์ราชวงศ์โมริยะเสื่อมอำนาจลงตักกศิลาถูกเปลี่ยนผลัดปกครองโดยอาณาจักรที่รายล้อมทั้งชาวกรีกและชาวเอเชียกลางจนเมื่อราวคริสต์ศักราชหนึ่งร้อยซึ่งเป็นช่วงที่ราชวงศ์กุสานะเข้ามาปกครองตักกศิลาพระเจ้ากนิษกะทรงรื้อฟื้นพุทธศาสนาจนรุ่งเรืองขึ้นมาอีกครั้งเกิดศิลปะรูปแบบใหม่เรียกว่าศิลปะแบบคันธาระมีการพัฒนาศาสนาพุทธนิกายมหายานรวมถึงสร้างวัดต่างๆซึ่งมีหลักฐานสำคัญได้แก่วัดจูเลี่ยน กล่าวได้ว่ายุคทองของศาสนาพุทธในเมืองตักกศิลาเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชและพระเจ้ากนิษกะภายใต้การหลอมรวมระหว่างอารยธรรมกรีกและเอเชียใต้ที่แผ่ขยายอิทธิพลในบริเวณนี้ สอง นครแห่งปัญญาอันรุ่งโรจน์ นครตักกศิลาเป็นศูนย์รวมแหล่งศึกษาศิลปะวิทยาการแขนงต่างๆที่มีชื่อเสียงมากในชมพูทวีปเรียกว่าสำนักอาจารย์ทิศาปาโมกข์ซึ่งมีอยู่หลายสำนักด้วยกันเปรียบได้กับมหาวิทยาลัยในปัจจุบันวิชาที่เปิดสอนได้แก่พระเวททั้งสี่และศิลปะสิบแปดประการเช่นอักษรศาสตร์นิติศาสตร์รัฐศาสตร์โหราศาสตร์คณิตศาสตร์และเวชศาสตร์เป็นต้น มีการแบ่งนักเรียนออกเป็นสองระดับตามชนชั้นวรรณะระดับแรกได้แก่ลูกหลานของกษัตริย์พราหมณ์และชนชั้นสูงซึ่งจะศึกษาเล่าเรียนตอนกลางวันและสามารถติดสอยห้อยตามอาจารย์ไปยังสถานที่ต่างๆได้ส่วนนักเรียนธรรมดาหรือผู้ที่มีฐานะยากจนต้องถวายตัวเป็นคนรับใช้อาจารย์ในตอนกลางวันและศึกษาเล่าเรียนในตอนกลางคืนแทนสำนักอาจารย์ทิศาปาโมกข์มีกฎสำคัญเช่นเดียวกับสำนักบัณฑิตทั่วไปคือห้ามสตรีเข้าศึกษาโดยเด็ดขาดบุคคลสำคัญซึ่งสำเร็จการศึกษาจากสำนักในตักกศิลาแห่งนี้ได้แก่พระเจ้าปเสนทิโกศลพระเจ้าจันทรคุปต์หมอชีวกโกมารภัจจ์แพทย์ประจำตัวพระพุทธเจ้าองคุลิมาลจาณักยะพราหมณ์เป็นต้นในพระไตรปิฎกปรากฏบันทึกว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์ได้เดินทางมาศึกษาวิชาการแพทย์ที่สำนักตักกศิลาใช้เวลาศึกษาเจ็ดปีก็สำเร็จการศึกษากลายเป็นแพทย์ฝีมือดีมีชื่อเสียงโด่งดังได้เข้าถวายการรักษาให้พระเจ้าพิมพิสารและพระพุทธเจ้าอยู่เป็นประจำ สาม แหล่งกำเนิดพุทธศิลป์แบบคันธาระ โบราณสถานของพระพุทธศาสนาในเมืองตักกศิลาเช่นวัดธรรมาราจิกะและวัดจูเลี่ยนล้วนปรากฏพุทธศิลป์แบบคันธาระแทบทั้งสิ้น ศิลปะแบบคันธาระถือกำเนิดครั้งแรกในเมืองตักกศิลาในยุคของพระเจ้ากนิษกะแห่งราชวงศ์กุสานะโดยได้รับอิทธิพลจากศิลปะแบบเฮเลนิสต์ของอารยธรรมกรีกซึ่งเน้นความสมจริงของร่างกายมนุษย์ผสมผสานกับอารยธรรมพื้นถิ่นของอินเดียและอารยธรรมโรมัน เบนจามินโรแลนด์ได้สรุปความสำคัญของศิลปะคันธาระไว้ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ศิลปะคันธาระนั้นให้กำเนิดรูปเคารพของพระพุทธเจ้าขึ้นเป็นครั้งแรกในอดีตชาวพุทธในดินแดนลุ่มแม่น้ำคันธาระไม่มีพระพุทธรูปไว้กราบไหว้อย่างปัจจุบันมีเพียงรูปสัญลักษณ์สื่อถึงพระพุทธศาสนาเท่านั้นเช่นเสมาธรรมจักรกับกวางหมอบรอยพระพุทธบาทรูปดอกบัวและรูปต้นโพจนกระทั่งเกิดการสร้างพระพุทธรูปแบบคันธาระขึ้นและสองเป็นตัวกำหนดลักษณะต้นแบบของพระพุทธรูปเช่นต้องมีลักษณะสมจริงอย่างมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาลีลาท่าทางและเครื่องนุ่งห่มสะท้อนอิทธิพลของศิลปะเฮเลนิสต์แบบกรีกรวมถึงอารยธรรมของชาวกรีกโรมันที่มักสร้างเทพเจ้าและบุคคลสำคัญในศาสนาไว้บูชาแต่ในขณะเดียวกันพระพุทธรูปก็ยังคงลักษณะความเป็นเอเชียใต้เอาไว้เป็นอย่างดีเช่นลักษณะของมหาบุรุษตามตำนานของอินเดียทั้งทรงผมการนุ่งห่มจีวรการมีอุณาโลมหรือจุดบนหน้าผากลักษณะใบหน้าที่อิ่มเอิบปราศจากความทุกข์ สาม ให้กำเนิดรูปเคารพของพระโพธิสัตว์เช่นพระศรีอริยเมตไตรย สี่ เป็นต้นแบบประติมากรรมภาพพุทธประวัติและชาดกต่างๆ เช่นรูปสลักพระเวสสันดรชาดกตามฐานสถูปต่างๆ และ ห้า สะท้อนถึงการขยายตัวของศาสนาพุทธนิกายมหายาน ซึ่งแพร่หลายไปยังเอเชียกลางและเอเชียตะวันออกแถบประเทศจีนเกาหลีและญี่ปุ่น ผ่านการเดินทางของพระสงฆ์ที่เดินทางมาแสวงบุญที่ตักกศิลา และได้ศึกษาเล่าเรียนคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา ก่อนจะนำกลับไปแปลเป็นภาษาจีนในช่วงประมาณปีคริสต์ศักราช สามร้อยถึงเจ็ดร้อย สี่ พิพิธภัณฑ์ตักกศิลา หนึ่งในสถานที่สำคัญในเมืองนี้ได้แก่พิพิธภัณฑ์ตักกศิลา สถานที่รวบรวมและจัดแสดงโบราณวัตถุที่ขุดพบในเมืองตักกศิลา เปิดจัดแสดงครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่เซอร์จอห์นมาแชล นักโบราณคดีชาวอังกฤษ ซึ่งทุ่มเทชีวิตให้กับการสำรวจโบราณคดีในอินเดียและปากีสถาน มาตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ ภายในพิพิธภัณฑ์หลังเล็กกลับเต็มไปด้วยโบราณวัตถุและประติมากรรมนับแสนชิ้นได้แก่ซากสถูปเจดีย์ ซากวัดวาอาราม รูปสลักและรูปปูนปั้นแบบศิลปะคันธาระ รวมถึงหลักฐานเกี่ยวกับวิถีชีวิตและภูมิปัญญาของชาวตักกศิลาในยุคต่างๆ ห้า วัดธรรมาราจิกะ วัดธรรมาราจิกะเป็นวัดแห่งแรกที่สร้างขึ้นในเมืองตักกศิลา และยังเป็นวัดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดท่ามกลางวัดพุทธในดินแดนแถบนี้วัดธรรมาราจิกะสร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราชเมื่อประมาณปีคริสต์ศักราช สามถึงห้า ชื่อวัดนี้จึงถูกตั้งเพื่อเป็นเกียรติแก่พระองค์ในฐานะมหาธรรมราชาผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ภายในวัดมีซากฐานสถูปขนาดใหญ่ประดิษฐานอยู่ณใจกลางวัด ชื่อว่าสถูปธรรมาราจิกะ เป็นสถูปเจดีย์ทรงระฆังคว่ำขนาดใหญ่ ล้อมรอบด้วยสถูปขนาดเล็กอีกมากมาย บริเวณโดยรอบเป็นร่องรอยของกุฏิพระสงฆ์และอาคารของชุมชนชาวพุทธขนาดใหญ่ สถูปธรรมาราจิกะนี้เคยพังทลายลงเนื่องจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงปีคริสต์ศักราช สี่สิบ ก่อนที่กษัตริย์แห่งราชวงศ์กุษานะจะทำการบูรณะสืบต่อกันมา จนกระทั่งเมื่อปีคริสต์ศักราช ห้าร้อย ตักกศิลาถูกชาวฮุนเข้าลุกราน วัดแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้าง และหลังจากนั้นก็มีการขุดพบข้าวของเครื่องใช้ เศียรพระพุทธรูป เหรียญเงิน วัตถุโบราณ และโครงกระดูกพระสงฆ์จำนวนมาก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ วัดธรรมาราจิกะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก หก วัดจูเลียน วัดจูเลียนเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของตักกศิลา สร้างขึ้นในช่วงปลายราชวงศ์กุษานะ ราวปีคริสต์ศักราช สองถึงห้า ตั้งอยู่บนยอดเขาสูง เก้าสิบสอง เมตร ห่างไกลจากตัวชุมชน วัดจูเลียนมีสองชั้น มีขนาดใหญ่โตเช่นเดียวกับวัดธรรมาราจิกะภายในประกอบด้วยกุฏิพระสงฆ์เป็นจำนวนมาก ห้องสวดมนต์ ห้องเก็บเสบียง ห้องฉันอาหาร รวมไปถึงป้อมยาม วัดแห่งนี้มีลักษณะโดดเด่นอยู่ที่ความงดงามของประติมากรรมซึ่งปรากฏอยู่ตามสถูปต่างๆ ทั้งสถูปใหญ่องค์กลางและสถูปขนาดย่อมโดยรอบ โดยรูปสลักและพระพุทธรูปที่ประดับอยู่ตามฐานสถูปนับว่าสมบูรณ์มาก สามารถเห็นลายแกะสลักหินและลายปูนปั้นได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ยังพบรูปปูนปั้นของช้าง สิงห์ และยักษ์แอตลาส กำลังแบกองค์พระเจดีย์ไว้ เป็นตัวบ่งชี้ว่าศิลปะคันธาระได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมกรีกและโรมันปัจจุบันวัดจูเลี่ยนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกเช่นเดียวกับวัดธรรมาราจิกะ โดยประติมากรรมบางส่วนถูกขนย้ายไปเก็บรักษาและจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์ตักกศิลา เจ็ด เมืองมรดกโลกของปากีสถาน หลังชาวฮุนส์ได้ยกทัพมาทำลายเมืองตักกศิลา พระพุทธศาสนาก็เสื่อมความนิยมลงในช่วงพระถังซัมจั๋งเดินทางมายังตักกศิลา ท่านได้บันทึกความเสื่อมโทรมของศาสนาพุทธและโบราณสถานในดินแดนแห่งนี้เอาไว้ด้วย ในที่สุดพุทธศาสนาก็หายไปจากตักกศิลาตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเป็นต้นมา เหลือไว้เพียงซากโบราณต่างๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมืองตักกศิลาได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในฐานะหลักฐานของการมีอยู่ของอารยธรรมที่สำคัญในประวัติศาสตร์ แม้ปัจจุบันปากีสถานจะเป็นสาธารณรัฐอิสลาม แต่รัฐบาลและชาวเมืองตักกศิลาก็ได้ช่วยการรักษาโบราณสถานเหล่านี้ไว้เป็นอย่างดี ในฐานะมรดกท้องถิ่นที่คนในชุมชนต้องช่วยกันดูแล